สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะฮะ สวัสดี <coughs> พี่ FC และคนที่กดถูกใจนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ชีวิตคนขับรถบรรทุก อ๋อ เงาสะท้อนแสงจากด้านนอกนะฮะ เดินทางครับ ตอนนี้ก็ตี 4 กว่าแล้วฮะ มุ่งหน้าสู่แหลมฉบังนะฮะ ไปลงสินค้า สินค้ารอบนี้ก็เป็นไม้ยูคาสับเหมือนเดิมครับพี่ ก็ทักทายตอนเช้าๆกันเลยนะครับ ช่วงนี้แต่เช้าเลยครับพี่ ก็วันหยุดพากันพักผ่อนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเอ่ย ชีวิตคนขับรถบรรทุกกินค่าเที่ยวก็แบบนี้แหละครับพี่ๆครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่นะฮะ ทำงานวนไปครับ ขณะนี้เวลาเกือบจะตี 5 นะครับ ของเช้าวันที่ 10 มิถุนายนนะครับพี่ ทักทายตอนเช้าด้านหลังก็สะท้อนเป็นเงาอะไรนี่ตุ๊กตาเนาะ นี่แหละครับ บรรยากาศตอนเช้าครับพอดีจอดนอนอยู่แถวอุบลนี่แหละครับพี่ไปเรื่อยๆครับติดคิวฮะไม่เร่งไม่รีบครับพักผ่อนไปด้วย ได้นอนเกือบ5 ชั่วโมงก็เก็บบรรยากาศทักทายตอนเช้าครับ มาฝากกันเนาะพี่ๆเพื่อนๆฮะ ถึงแล้วครับ การทำงาน วันนี้เมื่อวานเป็นวันอาทิตย์เนาะรถก็ไม่ค่อยเยอะนะรถบรรทุก ก็มาจอดนอน4 ทุ่มกว่ากว่าจะทำอะไรแล้วเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรไปมาก็ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้จริงๆประมาณตี 2นะฮะแต่ว่าทีนี้เรา ไม่ได้รีบเท่าไหร่แต่ถ้ารู้สึกตัวยังไม่รู้สึกตัวเราเนี่ยเราก็ปล่อยตัวเองพักผ่อนแล้วก็จะตื่นขึ้นมาเองนะครับ การทำงาน นะครับมาทักทายตอนดึกๆครับทักทายตอนเช้าครับ กล้องไม่ชัดนะฮะ ไม่รู้เป็นตัวไหน ขออนุญาตนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้ ใกล้มีทุนทรัพย์แล้วนะฮะทำงานจะเริ่มเก็บเงินซื้อกล้องซื้ออะไรนะฮะ นี่นะฮะ สะท้อนกล้องตัวเองนะฮะ เก็บบรรยากาศตอนวิ่งรถตอนเช้าๆมาฝากครับ จะไม่ค่อยมีรถจะวิ่งสบายนะฮะ แต่ถ้าดึกๆมากวิ่งรถก็ แยกเวลาพักผ่อนให้เป็นนะครับพี่ๆครับ ไม่งั้นมันเรา เดินทางอย่างนี้มันอันตรายเราเนาะ นี่แหละครับ ถึงอาชีพตื่นแต่เช้าเหมือนคนอยู่ตลาดสดนะครับเนี่ย คล้ายๆกันนะพี่ แต่ของเราจากนี้จะเดินทางก็โอ้โห นู่นแหละฮะ4 ทุ่มน่า ถ้าวิ่งยาวๆเลยนะครับ4 ทุ่มกว่าจะถึงที่หมาย แต่ถ้าเกิดว่าจะจอด ไม่ได้ผมจะจอดปั่นผ้าด้วยอะไรด้วย ก็ใช้เวลาพอสมควรครับรอบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราไปเรื่อยๆครับเรา ใช้คำว่าอะไรดีครับ วิ่ง แบ่งเวลาวิ่งนะครับ นี่ฮะ นี่ครับบรรยากาศตอนดึกๆครับวิ่งรถก็ประมาณนี้แหละครับรถถนนก็จะโล่งฮะ เก็บบรรยากาศ วิ่งรถตอนดึกๆมาฝากครับเส้นจากวารินไปหนองงูเหลือมฮะไปทางอำเภอเบญจลักษ์นะครับพี่ๆคันเดียวครับคันเดียวเพราะว่า ช่วงนี้ใส่ไม้ไม่กี่คันเองครับพี่เพื่อน หน้าฝนก็จะประมาณนี้ไม่ว่าจะบริษัทไหนก็ไม่ค่อยมีงานกันแล้วครับแต่เราพอมีงานวิ่งก็ทำไปฮะ พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ช่วงนี้พอได้เรียมอยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นวันเมื่อวานเป็นวันอาทิตย์
คันเร่งมากไปนะคะ
แล้วก็เนี่ยครับถนนก็จะโล่งหน่อยครับแล้วก็ช่วงดึกๆครับ นี่ฮะจะโล่งเลยฮะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันเนาะครับเนาะ ครับขออนุญาตเดินทางต่อครับ ก็เอาภาพมาฝาก FC สำหรับท่านไหนที่ชอบนะครับก็ กด แชร์กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับก็มีแค่บรรยากาศถนนฮะเอาให้ดูว่าวิถี นี่แหละครับวิถีชาวรถบรรทุกครับ ก็ ไม่อดตายแต่อดหลับอดนอนครับเขาว่านะ นี่นะฮะ ก็สวัสดีครับทักทายกันครับพอของปากของคอครับพี่เพื่อนๆทุกท่านครับสวัสดี